อ่าสวัสดีครับผม เอ่อร้านสาวน้อยบิ๊กไบค์นะครับ วันนี้เรามาเจอกันทีเดียวเลยสามคัน กับค่ายปีกนก นะ ทั้งสามคันเลยนะครับ <coughs> เออ นะ โอ้โห เฟี้ยว ภาษี ภาษีแน่นนะ คันนี้ คันนี้หกสี่ คันนี้หกสี่ คันนู้นหกห้านะครับ เออ เล่มครบ เอกสารครบนะครับ ราคาเล้า นะ เออ เล้าอีกแล้วครับท่าน นะ เล้าอีกแล้วครับท่านเอามาดูก่อนเลย คันแรกนะ นี่คลิกนะครับ คันนี้ภาษีหกสี่นะครับ เล่มครบ เอกสารครบ นะ สภาพสวย สภาพดี นะ นะ มีเบาะขาด นะครับ มีเบาะขาด ไปหุ้มเอา นะ โห ราคานี้ นะครับ เออเอากูเปิดกุญแจคาไว้เหรอเนี่ย แบตหมดหรือเปล่าวะเนี่ย โอเค โอ้โห สุดยอด นะครับ เครื่องดี รถเดิม นะ ภาษีหกสี่ นะครับ อ่า พอบ้านไม่บ้านเอาไปใช้งาน นะครับ อืม สุดยอด นะ อ่า คันนี้เปิดราคาเลยแล้วกัน อ่า คันนี้ภาษีหกสี่นะ เปิดที่หนึ่งหมื่น หนึ่งพัน ห้าร้อยบาท นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท นี่ไม่ได้คิดราคามาก่อนเลยเนี่ย <laughs> มันเลยตึงนิดนึง <laughs> หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ไม่รู้ว่าราคามาเท่าไหร่ด้วย ยังงงอยู่ เปิดไปแล้วตามนั้น โอเค มาคันนี้ อ่า คันนี้ อ่า มาดูคลิกกันก่อน ไอไอคันกลางไว้ก่อน นะ มาดูคันนี้ก่อน อ่า ตัวเดียวกันเลย คนละสี ไอ้นี่ภาษีหกห้า นะ ไอ้นี่ภาษีหกห้านะครับ นี่ภาษีหกห้า ชุดสีก็ไอ้นี่ ไอ้ ไอ้นี่จะค่อนข้าง ไอ้นู่นน่ะซีด ซีดหน่อยๆนะ ไอ้นี่ค่อนข้างที่จะมีร่องรอยเยอะ เยอะกว่านิดนึง ก็มีร่องรอย มีอะไรเงี้ยครับ อันนี้ อันนี้เป็นติ๊กเกอร์นะ ติ๊กเกอร์เฉยๆนะ อ่า ร่องรอยแบบนู่นนู่นนี่นี่นั่นนั่น แล้วก็มีตรงนี้ ตรงนี้แตก ตรงนี้แตกหนึ่งจุดนะครับ ก็ถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็เอากาวอัดเข้าไปได้ คือผมก็ไปสภาพนี้เลยนะ ไม่เก็บ นะครับ ไม่เก็บนะ ก็ประมาณนี้ นะครับ เครื่อง เครื่อง อ่า มา เป็นไง โอ้โห สุดยอดปะ แน่ เดิม เดิมเหมือนกัน ไอ้นี่ภาษีหกห้าเลยนะครับ หกห้าเลย นะ โอ้โห เป็นไง ยอดปะล่ะ แต่ละคันนะครับ เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะครับ นะทุกคันทุกคันไม่มีดัง นะครับ ก็นะอ่าเปิดราคาคันนี้เป็น คันนี้ภาษีหกห้านะครับผมขอเป็นสัก เอ่อ อันนู้นหนึ่งหนึ่งห้า อันนี้สักสิบสองห้าแล้วกันนะแพงกว่ากันพันเดียวพอ นะครับ สองห้ามาคันนี้ครับ ชวับอืมเวฟ ตีนนะนี่เข็มกวาดเรียบร้อยมีหน้าไม้นะ หน้าไม้มันจะนี่หน่อย นะครับไอไอตรงไอตรงไอตรงดิจิตอลเนี่ยเห็นนะเห็นนะลางๆมันกลางวัน เดี๋ยวนะซูมก่อน อ่ามันเห็นนะครับมันเห็นกล้องไม่รู้เห็นเปล่า นะสภาพตามนี้ นะครับ อ่า ภาษี หกสี่ ชึบ หัวเถิกหัวเถิก ตามหากันเยอะตรงนี้เครื่องอ่า เครื่องเดิมๆเลยเดิมจ๋าเลย นะครับเดิมจ๋า นะหัวน็อตไม่ขยับ นะครับ ประมาณนี้ เครื่องเย็น อ่ะไม่ดังไม่ควัน นะครับ เออ ตามนี้เลย อ่ะฟังเสียงเครื่อง โอ้โห นิ่งเงียบเดิมจ๋า นะเดิมจ๋านิ่งเงียบ อ่ะ ลองดูคันนี้ คันนี้ผมขอเปิดอยู่ที่ เอ่อ เอ่อหนึ่งหมื่น เก้าพันเก้าร้อยบาทนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาท เนาะ อ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาท นะครับตามนี้เลยสภาพนะครับ อืม ลองดูครับสามคัน สนใจคันไหนก็ มาดูรถได้ครับที่เดิม นะครับกับร้านสาวน้อยบิ๊กไบค์นะ เบอร์ก็ศูนย์ หก สาม เก้า หก สาม สอง หก ศูนย์ เจ็ดนะครับ โอเคครับผมตามนี้เลยขอบคุณครับ